อยากโดนช้อนแกงวะ อยากโดนช้อน
สวัสดีชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านครับ มาพบกันอีกแล้วกับต๊ะรถเครื่องเก่าครับ วันนี้มาชม โนวา RS Super อีกแล้วครับท่าน ตระกูลโนวา น้ำตาแม่ ค่ายดังสุดๆ ของ Honda นั่นเองนะครับ วันนี้มาพร้อมท่อสูตรเสียงใสนะครับ เครื่องเดิมๆ ภาษีเต็มชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ RS Super โช้คเดียว สีสันใหม่กิ๊บเลยนะฮะทำสีใหม่ สติกเกอร์ใหม่ ท่อสูตรเสียงใส ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ระบบเรือนไมล์ ออกครบนะฮะ ลองฟังเสียงเครื่องดูนะฮะ เครื่องดีมากครับ เดี๋ยว เย็นๆ เครื่องมันเย็นๆ ตั้งรอบอาจจะต่ำไปนิดนึง ไม่ค่อยได้สตาร์ทนะครับ นานๆมาสตาร์ทที ระบบไฟออกครบนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขับ ให้ชมท้ายคลิปนะฮะ ใครที่ชื่นชอบตระกูลโนวา ไม่ควรพลาดเลยครับคันนี้ เอกสารพร้อมชุดโอนภาษีเต็มนะครับ ป้ายเชียงรายแท้ โนวา RS Super เผ็ดยิ่งกว่าเพชรนะครับ สโลแกนตอนนั้นยุค 90 รู้จักกันดีนะครับ ราคาครับ 10,000 บาทถ้วนครับ คันนี้ 10,000 บาทถ้วนนะครับ ราคา แรงสูง ตามสภาพเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะครับ 10,000 บาทถ้วน รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่าด้วยนะครับ เดี๋ยวรับชมการขับขี่นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ